สวัสดีครับหน่อย
ครับหน่อยได้ปะ
จะไปแล้วครับแม่ FC หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ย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 มันไม่เนี่ยตัวเฮานี่เอาแล้ววันนี้โอ้ยโอ้ยสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะวันนี้เราพามาดู น้องช้างแสนรู้นะฮะ ไปทำบุญที่วัดกันนะฮะเชือกแรกดาวมงคลที่สองน้องอุ้มบุญนะฮะพายเลิฟ น้องปีใหม่นะครับ แล้วก็ พี่เลิศรักนะครับ ไอตัวน้อยๆอันไหนคนอันไหนช้างอันนั้นคือปลาขะแยงของเรานะฮะ <laughs> สาวเจ้าคือรอแต่ผู้สาว เจ้าสาวเจ้าคือรอแต่ว่า เอ้ยผู้สาวบ่บอกนำผู้บ่าว ฝั่งนู้นก็จะเป็นครอบครัวน้องแก้วตา นะครับ เดี๋ยวให้ดู เป็นบรรยากาศไปนะฮะ เฮ้ยผู้สาวแก้วตาส้นดากแล้วส้นดากแล้ว อยู่ดูชุดสวย
โอ้ยชุดสวยนี่บ่ได้เรื่องแล้วชุดสวยนี่
ชุดงาม
ถอดออกซะพ่อสิอ้าเราได้มาแห้งแท้ ปักเลยปักเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
โหรถต้องจอดนะครับรถต้องจอด ใกล้จะเข้าวัดแล้ว เอ้ยตัวหน่อยๆมันยังกันมูเนี่ยนั่นน่ะ เนี่ยบ่เห็นอยู่ทางหลังอ่ะ
โอ้อันนี้ก็โยกอย่างเดียวเลยก็ได้
ตั้งหาตาพี บ่แม่นเอิ้นหาพี่ป้ายติ อันพ่อแจ็คได้แล้ว
นี่เด็กๆกำลังเตรียมความพร้อมนะฮะความพร้อมที่จะไปถวายเทียนพรรษา ถวายเทียนในวัดนะครับ แล้วก็ มีอีกหลายๆอย่างนะครับ อีกหลายๆอย่าง ดูแล้วครับ ฮึบฮึบถึงฮึบฮึบถึงฮึบฮึบถึงฮึบ ถึงฮึบ น้องช้างเดินมานะ ช้างสายบุญนะครับวันนี้เป็นสายบุญ เดอะแก๊งสายบุญนะครับวันนี้ อันนี้ผู้บ่าวผ้าขาวม้า นี่ปลาขะแยง ยังลูก ไปไป วันนี้เราก็ มาถึงแล้วนะฮะ ศาลาเอราวัณนะ
บ่ได้ ได้บอกเพิ่นล่วงหน้าบ่ล่ะ เอาเพิ่นสิอยู่บ่ล่ะ ลูกเกี่ยวสิเรียนต้มแล้ว
ผู้สาวกระโปรงเหียน เหนื่อยโอ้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 ยมันไม่เนี่ยตัวเฮานี่เอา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 แล้วบัดนี้โอ้ยโอ้ย <laughs> น้องแก้วบอกว่าเห็นกล้องบ่ได้ เห็นกล้องแล้วเครื่องฟิต เห็นกล้องแล้วเครื่องจวดมากนะ <laughs> เฮ้ยถึงเฮ้ยถึงเฮ้ยถึงเฮ้ย
ในข่อยมีปะไข่ในข่อยมี ถึงวัดถวายผ้าอาบน้ำฝน ไม่เห็นบ่นี่เฮ็ดหยังอยู่นี่ เออคนเฮ็ดงานอยู่ไว้ขนหน่อย
ระบบเบรกอัตโนมัติเนาะ คันโยกนี่บ่ย่างเด้โยกเงินละ กว่าจะมาถึงวัดนะครับผม เมื่อย อุ้ยไม่ใช่อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อุ้ยไม่ใช่ องครักษ์องครักษ์อะไรโพด สร้างตื่นเบิด ตกใจนะครับ ตกใจน้องหมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักหางแล้วลักหางแล้ว <laughs> ดูน้องคำคูณเรานะ ข้างหน้าไม่ต้องถ่ายนะฮะถ่ายข้างหลังให้ดูก็พอ อืม เอาโปรเจกต์ถวายนะ อันนั้นเฮ็ดบ่พากันยังเฮ็ดบ่เป็น มันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะฮะ FC เพราะว่าเขาเป็น สัตว์นะครับ ห่วย ผักขะแยงนอนเป็นไหมลูก อือหือ ดูเจ้าดาวนะ ดาวอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสายป่วนมาแล้ว คำพูดลูกนอนเล่นรุ่นเนี่ย เฮ้ย น้องๆนอนรอ รับศีลรับพรนะครับ โอเคนะครับ FC ก็ สำหรับเวลานี้นะฮะน้องน้องช้างก็จะกลับกันนะครับ บรรยากาศนะฮะบรรยากาศ โอ้โหดูน้องช้างนะครับ นั่งรับศีลรับพรนะ อาจารย์ทางพี่น้ำเนี่ยครับ
ข้อนี้นี่ข้อให้แน่นี่
อ่ะตัวนี้เคาะให้แน่ครับนี่มันดื้อ อาจารย์ตัวนี้เคาะให้แน่นี่ เออ
เก่ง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 
<laughs> ลูกสาวเจ็บขาเมื่อยขาแล้ว
ใช่เลิฟไปจะได้ใช่เลิฟโอ้โห
เจอเบียด ทำคุณเจอเบียด อันใดวัยรุ่นมาวันเป็นจะไดไปกับพ่อไหมลูก
แล้วจังไป
ไปกับพ่อไหมลูก
อยู่น้ำกินปีใหม่ ไปขายกินหญ้าน้องเขาวันจันทร์ ว่างเหรอวะ บอกวันจันทร์จะไปว่าง
โอเคนะครับ FC ก็สำหรับคลิปนี้นะ น้องๆช้างก็จะทยอยกันกลับบ้านแล้วนะครับก็เดี๋ยว พ่อควานนะครับจะได้ไปตัดอ้อยตัดหญ้ากันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยสวัสดีครับเลยลูก
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับหน่อย
ครับหน่อยเร็วอ่ะ
จะไปแล้วครับแม่ FC หน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง ครับก่อนเร็ว
ครับสวยลูกครับ
ครับไปไหนโอ้ยดำ
ไม่คอยขี้ข้าน
จีไปไหน
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ